มาถึงช่วงของ Home Choice ที่ สอง กันต่อเลยครับ นี่ที่คุณเห็นอยู่นี่ก็คือ Feel Town ลาดพร้าว 35 ครับ โอ้โห ดูเก๋ไก๋มาก และดูไม่ใหญ่ไป เล็ก เล็กขนาดที่ว่าในเนี้ยมีบ้าน สาม หลัง และทาวน์โฮมอีก ห้า หลัง แต่เขาบอกว่าต้องเข้ามาดูเร็วหน่อย เดี๋ยวจะหมด นั้นไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับคุณดี
สวัสดีครับคุณแอนดี้เป็นไงบ้างครับผม
สวัสดีครับมาเลยคุณผู้ชมครับ นี่ฮะเจ้าของบ้านตัวจริงอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับผมสวัสดีครับเป็นเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ โอ้ดีใจมากเลย และนี่ก็คือนะฮะ Feel Town
ลาดพร้าว สามสิบห้า
และวันนี้คุณดีครับเจ้าของบ้านจะพาเรามาดูบ้านบ้านหลังไหนครับ
หลังนี้เลยครับหลังสุดท้ายแล้วด้วยเป็นไซส์ ยี่สิบเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตรเลยนะครับ แล้วผมจัด section สัดส่วนไว้อย่างลงตัวเลยครับผมเดินเข้ามาเนี่ยจะเป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่นนะครับ
ครับผม
พื้นที่ใช้สอยเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับแล้วผมจะแบ่ง
ทานข้าวอืม
section ครัวไว้อย่างลงตัวเลยครับผมจะแบ่งแบ่งมีฉากกั้นให้นะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าทำกับข้งกับข้าวอะไรเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเลยเพราะเราแบ่ง
อ่ะ ครับผม ครับ
section แยกส่วนกัน
ชั้นหนึ่งเราก็มีครบทุกอย่าง ครัวก็มีโต๊ะทานข้าวนะฮะ
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็รวมไปถึงห้องน้ำอะไรมีหมด
จุดเด่นของทาวน์โฮมหลังมุมนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมี จะมีกระจกค่อนข้างเยอะรู้สึกโออานะครับผม
อื
และอย่างที่คุณแอนดี้เห็นพื้นถึงฝ้าเพดานนี่สูงถึงสองเมตรแปดสิบจะไม่เหมือนทาวน์โฮมสมัยก่อนที่ถ้าเกิดเข้ามาจะรู้สึกอึดอัด
ม ครับ แน่นๆหน่อยนะอืม
นะครับแน่นๆอันนี้จะรู้สึกโออาแถมโปร่งอีกด้วย
โอเค เยี่ยมเลย
งั้นเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูชั้นสองต่อเลยดีกว่าโอเคครับ
ไปสิครับผม
ห้องนี้นี่ผมจัดให้ลงตัวเลยครับเตียงหกฟุตลงได้อย่างสบายๆนะครับผมแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย
นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ
อ่าลองเข้ามาดูไหมครับผม
ได้เลยครับมา
อ่าส่วนของในโซนของห้องน้ำนะครับผมก็จะเป็นสุขภัณฑ์ของคอตโต้ทั้งหมดอ่างล้างหน้านี่จะเป็นของชาวเมอร์
ครับ อืม โอ้โห
แล้วก็ใช้ concept เดียวกันกับของชั้นอื่นๆก็คือพื้นถึงฝ้าเพดานจะเราจะเน้นให้สูง เชิญเลยครับคุณแอนดี้
โอ้ยไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมครับว่าทาวน์โฮมจะมี
ใช่ชั้นสองยังมีพื้นที่ห้องอเนกประสงค์ไว้ชั้นสองได้อีกสำหรับคนที่อยากจะมีความเป็นส่วนตัวนั่งเล่นอยู่ชั้นบนชั้นสอง
ห้องรับแขกแบบนี้ อ่า
หรือว่าถ้าเกิดท่านใดที่มีลูกเล็กๆโอ้ตรงนี้จัดเป็นห้องนั่งเล่นสำหรับเล่นกับลูกได้สบายเลยครับผม
ห้องทำการบ้านตรงนี้ก็ได้นะ
ถูกต้อง
นะ เราดูทีวีลูกทำการบ้านนะฮะ
ถูกต้อง ได้รู้สึก feel good feel great feel warm นะครับผม
ดีมาก
อ่า
มีฟิวชั้นสามไหม
มีชั้นสามอีกครับผมป้าเดี๋ยวผมพาไปดู
ไป ดูกัน มาเลย
เรียนเชิญครับ
ขอบคุณมากครับ
ชั้น สาม ยังมีอีก สอง ห้องนอนนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูห้องนอนด้านหน้าก่อน
นี่ ครับ
เป็นไงครับ
อ่า
โอ อาร์ กว่าเดิมอีกไหมครับ
โห
พื้นไม้ก็เป็นไม้ลามิเนตนะครับ เลือกสีสันสวยงาม ตกแต่งให้ลงตัวนอนได้หลายคนเลยครับผม แถมวงกบของแต่ละบานเนี่ยจะเป็นแบบบาน
อืม
ยู พี วี ซี ด้วยครับ แข็งแรง
โอ้
สูงอย่างน้อย สองเมตรสี่สิบ
ขออนุญาตนั่งถามเลยดีกว่าโครงการตอนนี้สร้างไปไหนแล้ว
ได้ครับเรียนเชิญเลยครับ สร้างมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม
คือพูดง่ายว่าตอนนี้จองจะครบหมดแล้วเหลือเหลือกี่หลังจริง
ใช่ครับ ตอนนี้โครงการเนี่ยจะมีของของส่วนของบ้านเดี่ยวด้วยถ้าเป็นบ้านเดี่ยวจะเหลืออยู่
ๆครับ
สองหลังนะครับผมทาวน์โฮมจะเหลืออยู่หนึ่งหลังเท่านั้นเอง
อือหือ ทำไมเป็นคน
แล้วก็พร้อมโอนมีนาคมนี้แล้วด้วย
จริงเหรอ
ทันโปรโมชั่นรัฐบาลพอดี
ราคาครับ
ราคาตอนนี้ขายอยู่ที่ เจ็ดล้านเก้าเก้า ครับผม
เจ็ดล้านเก้าสิบเก้าคุณผู้ชมครับ
ครับผม
ราคาฟังดูแล้วก็โอเคเลยนะครับ
ถูกต้องเลยครับ
เพราะว่าอยู่ในโซนลาดพร้าวที่นี่ทำเลทองอยู่แล้วอะ
ทำเลทองครับ เข้าออกได้หลายทาง ทั้งโชคชัยสี่ วังหิน ลาดพร้าว รัชดาเข้าออกได้หมดเลยครับ
ครบเลยทีเดียว
ยิ่งมาเปรียบเทียบราคากับราคาคอนโด เปรียบเทียบพื้นที่ใช้สอยแล้ว
อืมอืม
ราคาหารกับพื้นที่ใช้สอยแล้วเนี่ยออกมาตารางเมตรละ สี่หมื่น กว่าบาทเองครับผม ถ้าเกิดเป็นคอนโดแถวๆลาดพร้าวนี่ยังไงก็มีตารางเมตรแสนอัพอยู่แล้วครับ
ถูกต้องเลย
อันนี้จะตอบโจทย์ค่อนข้างมากเลยครับผม
และคุณได้พื้นที่ขนาดนี้ได้ความอบอุ่นความฟีลกู๊ดของโครงการที่ให้
ครับ ถูกต้องมีความเป็นส่วนตัวด้วยเพราะยูนิตไม่เยอะ
โอเคมาก
นะครับผม ตอบโจทย์หลายๆคนเลยครับ
สุดท้ายฮะสุดท้ายอยากให้คุณดีเนี่ยช่วยเชิญชวนนะฮะคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าว่าของเราเนี่ยฟีลกู๊ดแค่ไหนครับ
ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมเข้ามาเยี่ยมชมโครงการ Feel Town ลาดพร้าว สามสิบห้า ของเรานะครับผม ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษช่วงตรุษจีนด้วยนะครับ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของเราจะมีส่วนลดให้อีก สองแสน บาทเลยครับผม
ขอบคุณมากครับ คุณดีครับ
ขอบพระคุณมากครับ คุณแอนดี้
เยี่ยมเลย
ดีครับผม